สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้แม่จ๋ามาทำ ข้าวเหนียวไมโครเวฟแรกเพราะว่าคนก่อนนะนะมีคนเม <laughs> มีคอมเมนต์นะนะถ้าแม่จ๋ามาว่าทำเหมือนรู้ทุกคนเนอะเดี๋ยววันนี้มาทำให้แล่นี่แหละตาหน้าตาข้าวเหนียวไมโครเวฟทุกคนเนอะเฮว่าทำง่ายไม่ต้องท่านานได้กินดูเรื่องนะคะตรงนี้แม่จ๋าทำห้อมเจียวกันนู่นเลยก่อนตาถูกใจลูกแน่นอนทุกคนเนอะโดยเฉพาะมาฟินนะคะน้องก็ชอบจังเลยทุกคนนี่แหละก่อนตาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่วิธีการทำกันเลยนะคะ ว่าแม่จ๋าทำเหมือนปื้นนะคะแม่จ๋าใช้ซ่านเหนียวนี่ทุกคน ยี่ห้อนี้นะคะ Golden อ่า Phoenix นี่ทุกคนเขาบอกว่ามาจากเมืองไทยแล้วไม่รู้มีไหมนะยี่ห้อนี้กุ้งซ่องถ้วยนะคะซ่องถ้วยนะคะทุกคน อืมให้ไปเลยทุกคนซ่องถ้วยเหนียวนะมาแล้วแม่จ๋าเอามา ล้างน้ำก่อนนะคะ เทใส่นี้นะคะ ตั้งที่นั้นก็เอาน้ำร้อนดูก่อนเนอะ นี่ มาแช่น้ำร้อนดูก่อนเนอะ แช่น้ำร้อนนะคะใส่ช้อนกวนสักนิดนะแช่น้ำร้อนไว้ประมาณอ่าสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ ครบสิบห้านาทีแล้วนะคะถึงเดี๋ยวเราเอามาล้างนะคะเดี๋ยวจะล้างกันนี่นะคะ นี่ล้างในนี้นะคะ นี่ทุกคนเนอะล้างให้เอาน้ำที่ว่าแบบมันเหมือกเหมือกกันในซ่านเนี่ยมันฮะ ออกก่อนเนอะอืมล้างเลย ใช้วิธีการร้อนวันนี้เลยนะคะได้แล้วทุกคนแม่จะเทกลับใส่ไปในถ้วยเดิมนะคะ อันนี้ทุกคนอืม ถึงที่นั้นนะนะแม่จ๋าก็ใส่น้ำทุกคนเนอะ ใส่น้ำไปเลยนะคะให้มันเมื่อกับซ่านเลยนะคะ เอาซ่านเหนียวนะคะเอาไปใส่ในไมโครเวฟเลยนะคะ นี่ถึงกาปิดฝ้านะทุกคนนะ อ่าปิดฝ้าทุกคน อ่าซ่านเหนียวนะมันซ่องถ้วยแม่จ๋าจะตั้งเวลาอ่าสิบนาทีก่อนนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครทำถ้วยเดียวมันก็คือแบบตั้งเวลาแค่ห้านาทีก่อนนะคะ อืมสิบนาทีทุกคนเนอะ สตาร์ทเลยครบอ่าสิบนาทีแล้วนะคะเปิดแล่นะคะ ยกออกมาแล่ก่อนนะคะ อืมมันร้อนทุกคนเนอะระวังนะคะเวลายกออกมาจากไมโครเวฟมัน นี่ทุกคนเห็นไหม มันยังไม่ สุกที่นะคะทุกคนเนอะคลุกให้ข้าวกันให้ดีนะคะ ร้อนทุกคนเนอะ นี่ อืม แม่จ๋าพรมน้ำไปสักนิดก่อนทุกคนเนอะสักนิดพอนะคะสักนิดสักกุย อืม เนี่ยพรมน้ำ ไม่ต้องหมางทุกคนนะเดี๋ยวมันเปียกไม่น่ากินนะคะเอาใส่ไมโครเวฟนะคะ ปิดฝาไปนะคะ แม่จ๋าจะตั้งเวลาทุกคนเนอะอีกเอ่อ สี่นาทีนะคะของแม่จ๋าเพราะว่าแม่จ๋าใช้ซ่านเหนียวสองถ้วยเลยนะถ้าเกิดว่าใครใช้ซ่านเหนียวถ้วยเดียวนะก็คือตั้งเวลาแค่สองนาทีพอนะคะ ราดเครื่องเลย ข้าวเหนียวไมโครเวฟนะคะเสร็จแล้วทุกคนนี่มาแลกก่อนได้น่ากินไหมน่ากินแล้วทุกคนเนอะว่าทำแป๊บเดียวได้กินนี่ ไม่ต้องคราวให้นานนะคะอ่านี่ทุกคนข้าวเหนียวไมโครเวฟเสร็จแล้วทุกคนน่ากินไหมลองไปทำกันเล่นนะคะทำง่ายๆแล้ว ใส่เลย หัวหอมนะคะที่แม่จ๋าซอยไว้ทุกคนเนอะโรยเกลือไปสักนิดพอประมาณนะคะอ่าได้แล้วทุกคนเนอะทีนั้นก็คลุกเลยโอ้หัวหอมมาเจียวเลยนะทุกคนนี้ อ่าทำง่ายๆทุกคนเนอะ เจียวให้ว่าจนหัวหอมเป็นสีทองเรื่องอารามเลยทุกคนเนอะ อืมหอมเจียวแม่จ๋านี่เริ่มเป็นสีทองเรื่องอารามแล้วนะทุกคนนะได้แล้วหอมเจียวนะคะน่ากินแล้วหอมเจียวมาเลยก่อนนี่ ได้ยินเสียงไหม กรอบจังเลยอืม ลูกชอบแล้ววันนี้ทุกคนเนอะเดี๋ยวนี้คนที่ว่าอีชิไม่แรกก็คือ มาฟินเลยเพราะว่าคือว่าข้องโปรดน้องน้องฟินหวัดดีก่อนเลยหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามเลยว่าบายดีไหมครับ
สบายดีไหมคะ
บอกคิดถึงทุกๆคนครับ คิดถึง
คิดถึง
ทุกๆคนครับ
ทุกคนค่ะ
<laughs> น้องฟินนี่แม่ทำไอ้นี่ให้น้องเนี่ยนี่น้องรู้ไหมเขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรน้อง
Shallot.
Fried shallot น้องบอกเป็นภาษาภาษาไทยแต่ว่าหอมเจียว หอมเจียว
Home
เหนียว เหนียว
Meow.
เหนียวนายดูจังหนังเสียงเหมือนแมว ไหนลองชิมเลยอร่อยมากเดี๋ยวแม่ให้กินหลังเอาจัดการเลยน้องฟินเดี๋ยวแม่จ๋าทำไอ้นั่นกันทุกคนเนอะแม่จ๋าทำลาบหมู ลาบหมูเพราะว่ามันมีหมูสับก่อนที่ว่าเลือจากทำยำหมุนเส้นนั่นทุกคนนึกว่าเดี๋ยวทำลาบเดี๋ยวเปล่าทิมส้มตำสักครกกันตัวเดียว ร้อยไหมครับ
Roy.
ร้อยมันบื้อไหมร้อยนี่อย่าพูดไม่มือกันเลย ร้อย
Roy.
ร้อยนั่นแหละลองไปทำกันเลยนะโอเคทุกคนไปแล้วไว้เจอกันแล้วคลิปหน้านะคะน้องฟินหวัดดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไป